สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว paksitanan krongthong รหัสนักศึกษา หกห้าศูนย์เก้าหกหนึ่งหนึ่งเก้าสามสอง จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องกฎของโลปิตาลค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะเราก็ไปรู้จักกับกฎโลปิตาลก่อนเลยค่ะกฎโลปิตาลนะคะจะใช้ในการหาลิมิตที่อยู่ในรูปแบบที่ไม่กำหนดหรือที่เราเรียกว่า ไอ เอฟ ค่ะ ซึ่งเราจะแบ่งออกเป็น สามถึงสี่ รูปแบบนะคะ โดยรูปแบบแรกเนี่ยก็คือรูปแบบของ ศูนย์ส่วนศูนย์ กับ infinity ส่วน infinity ค่ะ ซึ่งขั้นตอนการทำนะคะ อันดับแรกเนี่ยเราต้องแทนค่าลิมิตเพื่อพิจารณารูปแบบก่อนค่ะ หลังจากนั้นเราจะกระจายลิมิตผลหาร แล้วก็ diff ฟังก์ชันของเศษและส่วนแยกกันค่ะ เมื่อ diff เสร็จแล้วเราก็จะแทนค่าลิมิต แล้วก็ดูว่าเราสามารถหาค่าได้ไหม ถ้าเกิดว่าหาได้ก็คือคำตอบ แต่ถ้ายังหาไม่ได้ เราก็จะ diff ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหาได้ค่ะ แบบที่สองนะคะก็คือ infinity ลบ infinity กับ infinity คูณศูนย์ค่ะ ซึ่งสองแบบนี้นะคะ ในบางที่เขาจะแยกออกจากกันค่ะ แต่ว่าวิธีทำนะคะก็เหมือนกันเลยค่ะ ก็คืออันดับแรกเนี่ยก็แทนค่าลิมิตเพื่อพิจารณารูปแบบ หลังจากนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนรูปให้อยู่ในรูปของ ศูนย์ส่วนศูนย์ หรือว่า infinity ส่วน infinity ค่ะ ตามรูปแบบที่หนึ่งเลย ต่อไปก็ทำตามรูปแบบที่หนึ่งขั้นตอนเหมือนกันเลยค่ะ ต่อไปแบบสุดท้ายนะคะ คือแบบยกกำลังค่ะ อันดับแรกเนี่ยเหมือนกันทุกรูปแบบเลยคือแทนค่าลิมิตเพื่อพิจารณารูปแบบก่อน แต่ว่ารูปแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะกำหนดให้ y เท่ากับฟังก์ชันที่อยู่หลังลิมิตค่ะ แล้วเราก็จะ take ln นะคะ เมื่อ take ln เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะจัดให้มันอยู่ในรูปของ ศูนย์ส่วนศูนย์ หรือว่า infinity ส่วน infinity ก็คือรูปแบบที่หนึ่งนั่นเอง แล้วก็ทำตามขั้นตอนของรูปแบบที่หนึ่งต่อไปได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวอย่างโจทย์นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ มาดูที่โจทย์แรกนะคะ เขาบอกว่าลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ลบหนึ่งของ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งส่วนด้วย x กำลังสองลบหนึ่งก่อนอื่นเราก็ต้องแทนลบหนึ่งลงไปในสมการก่อนค่ะ ก็จะได้เป็น สาม คูณกับลบหนึ่งกำลังสองบวก สองคูณลบหนึ่งลบด้วยหนึ่งส่วนด้วยลบหนึ่งกำลังสองลบหนึ่งคิดมาก็จะได้เป็น สาม ลบสองลบหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งลบหนึ่งจะได้เป็นศูนย์ส่วนศูนย์ซึ่งศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะคะจะสามารถใช้กฎโลปิตาลได้เลยค่ะ เราก็จะนำลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ลบหนึ่งของ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งส่วนด้วย x กำลังสองลบหนึ่งมา diff ค่ะ ก็จะได้เป็นลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ลบหนึ่ง สาม x กำลังสองได้หก x บวกสองส่วนด้วยสอง x เราจะลองแทนลบหนึ่งลงไปในสมการเลยค่ะ จะได้เป็นหกคูณลบหนึ่งบวกสองส่วนสองคูณลบหนึ่งได้เป็นลบหกบวกสองส่วนลบสองได้เป็นลบสี่ส่วนลบสองจะเท่ากับสองดังนั้นข้อนี้ตอบสองค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ มาดูข้อนี้กันค่ะ ข้อนี้บอกว่าลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ของหนึ่งส่วน sin x ลบหนึ่งส่วน x นะคะ ก่อนอื่นเหมือนเดิมเลยค่ะ เราต้องแทนค่าศูนย์ลงในสมการจะได้เป็นหนึ่งส่วน sin ศูนย์ลบหนึ่งส่วนศูนย์ sin ศูนย์มีค่าเป็นศูนย์จะได้เป็นหนึ่งส่วนศูนย์ลบหนึ่งส่วนศูนย์ซึ่งหนึ่งส่วนศูนย์มีค่าเป็น infinity จะได้เป็น infinity ลบ infinity เมื่ออยู่ในรูปนี้แล้วนะคะ เราต้องทำให้เป็นในรูปของศูนย์ส่วนศูนย์หรือ infinity ส่วน infinity เพื่อที่จะใช้กฎของโลปิตาลได้ค่ะ ซึ่งในข้อนี้เราจะใช้วิธีคอรนอด้วยการทำส่วนให้เท่ากันค่ะ จะได้เป็นลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์เราจะนำไปคูณไขว้แล้วก็นำตัวส่วนมาคูณกันค่ะ จะได้เป็น x ลบ sin x ส่วนด้วย x คูณ sin x หลังจากนั้นเราจะลองนำศูนย์เข้าไปแทนในสมการนี้ค่ะ จะได้เป็นศูนย์ลบ sin ศูนย์ส่วนด้วยศูนย์คูณ sin ศูนย์ซึ่งจะได้ค่าออกมาเป็นศูนย์ส่วนศูนย์เมื่อเป็นศูนย์ส่วนศูนย์แล้วเราก็จะสามารถใช้กฎของโลปิตาลได้ค่ะ โดยการที่เราจะนำสมการลิมิตอันนี้นะคะมา diff ค่ะ จะได้เป็นลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ diff x ได้หนึ่ง diff sin ได้ cos ส่วนด้วย ตรงนี้นะคะเราต้องเป็น diff ผลคูณ โดยที่จะใช้สูตรหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าค่ะ หน้าของเราคือ x diff หลังก็คือ diff sin ได้ cos บวกหลังเราคือ sin diff หน้า x diff มันแล้วได้หนึ่ง หลังจากนั้น เราก็จะลองแทนศูนย์เข้าไปในสมการนี้เหมือนเดิมค่ะ จะได้เป็นหนึ่งลบ cos ศูนย์ ส่วนด้วย ศูนย์คูณ cos ศูนย์ บวก sin ศูนย์คูณหนึ่ง เราก็จะได้เป็น หนึ่งลบ cos ศูนย์ได้หนึ่ง ส่วนด้วย ศูนย์คูณ cos ศูนย์ก็ได้ศูนย์ บวก sin ศูนย์เป็นศูนย์คูณหนึ่งก็เป็น ศูนย์ ดังนั้นจะได้เป็นศูนย์ส่วนศูนย์ เมื่อโลปิตาลเอ่อเมื่อดิฟครั้งแรกแล้ว ยังได้ศูนย์ส่วนศูนย์อยู่ เราก็จะดิฟต่อไปเรื่อยๆค่ะ ดังนั้น เราก็ จะนำสมการนี้นะคะมาดิฟอีกรอบค่ะ จะได้เป็น ลิมิต เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ ดิฟลบ cos ได้ ลบลบ sin ส่วนด้วย ตรงนี้นะคะเหมือนเดิมค่ะ มันคือดิฟผลคูณ ดังนั้นต้องใช้หน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้า ก็จะได้เป็นหน้าลบเป็น x ดิฟหลัง ดิฟ cos ได้ลบ sin บวกหลังคือ cos ดิฟหน้า คือ x ได้หนึ่ง ดิฟ sin ได้ cos หลังจากนี้นะคะ เราก็จะเอาศูนย์แทนค่าลงในสมการนี้ค่ะ จะได้เป็น sin ศูนย์ ส่วนด้วย ศูนย์ คูณกับ ลบ sin ศูนย์ บวก cos ศูนย์ คูณหนึ่ง บวก cos ศูนย์ sin ศูนย์นะคะ มีค่าเป็นศูนย์ ศูนย์คูณลบ sin ศูนย์ก็เป็นศูนย์ cos ศูนย์มีค่าเป็นหนึ่งคูณหนึ่งเป็นหนึ่ง cos ศูนย์เป็นหนึ่ง ดังนั้นนะคะ ข้อนี้จะได้เป็น ศูนย์ส่วนสอง ซึ่งศูนย์ส่วนสองก็จะตอบศูนย์ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้ก็จะตอบเป็นศูนย์ค่ะ ค่ะ ส่วนข้อนี้นะคะ เขาบอกว่าลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้พายส่วนสี่ของ หนึ่ง ลบ tan x คูณกับ sec สอง x เริ่มต้นก็เหมือนกันเลยค่ะ เราเอาพายส่วนสี่ลงไปแทนในสมการจะได้เป็น หนึ่ง ลบ tan พายส่วนสี่คูณกับ sec สอง คูณพายส่วนสี่ซึ่ง tan ของเรานะคะ ก็คือ sin ส่วน cos ซึ่งพายส่วนสี่ก็คือ สี่สิบห้า องศา แล้วก็ทั้ง sin สี่สิบห้า องศา แล้วก็ cos สี่สิบห้า องศาเนี่ยมีค่าเป็น root สองส่วนสอง ทั้งคู่นะคะ ดังนั้นเราจะได้เป็น root สองส่วนสองหารด้วย root สองส่วนสองจะได้เป็น หนึ่ง ค่ะ แล้วก็ สอง สามารถตัดกับสี่ได้ เขียนออกมาใหม่นะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่งลบหนึ่ง คูณอยู่กับ sec พายส่วนสอง ซึ่ง sec เนี่ยก็คือ หนึ่ง ส่วน cos พายส่วนสองก็คือ เก้าสิบ องศา ซึ่ง cos เก้าสิบ องศาก็คือ หนึ่ง ส่วนศูนย์ แล้ว หนึ่ง ส่วนศูนย์เนี่ยก็คือ infinity ดังนั้นเราก็จะได้เป็น หนึ่งลบหนึ่งได้ ศูนย์ คูณกับตรงนี้ได้เป็น infinity เราจะได้เป็นฟอร์มของ ศูนย์ คูณ infinity ซึ่งเหมือนกับข้อที่แล้วนะคะ เมื่อเราเจอเป็นรูปแบบนี้เนี่ย เราต้องพยายามเปลี่ยนให้เป็น ศูนย์ ส่วนศูนย์ หรือไม่ก็ infinity ส่วน infinity เพื่อที่จะใช้กฎของโลปิตาลได้ค่ะ ซึ่งก่อนอื่นนะคะ เราจะพาไปดูก่อนว่า เจ้าตัวศูนย์เนี่ย เราจะให้เขาเป็นฟังก์ชัน fx นะคะ แล้วก็ตัว infinity จะให้เป็นฟังก์ชัน gx ค่ะ ซึ่งเมื่อฟังก์ชัน fx กับ gx คูณกันอยู่ เราจะสามารถเขียนได้อีกในรูปแบบหนึ่งเป็น fx หารด้วย หนึ่ง ส่วน gx ทำไมเราต้องเขียนในรูปแบบนี้ ถ้าเราสังเกตนะคะ fx เราให้เป็น ศูนย์ หนึ่ง ส่วน gx คือ หนึ่ง ส่วน infinity ซึ่ง หนึ่ง ส่วน infinity เนี่ยมีค่าเป็น ศูนย์ ดังนั้นเราจะได้รูปของ ศูนย์ ส่วน ศูนย์ ออกมาค่ะ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำโจทย์ที่เราได้นะคะ มาเขียนในรูปแบบนี้ค่ะ โดยการเริ่มที่นำลิมิต เมื่อ x เข้าใกล้พายส่วนสี่ของหนึ่งลบ tan x คูณกับ sec สอง x เราจะกำหนดให้หนึ่งลบ tan x ให้เป็น fx ค่ะ แล้วก็ sec สอง x เป็น gx แล้วเราก็นำไปทำตามฟอร์มนี้เลย จะได้เป็นลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้พายส่วนสี่ของหนึ่งลบ tan x ส่วนด้วยหนึ่งส่วน sec สอง x ซึ่ง sec สอง x นะคะ เขียนอีกแบบหนึ่งได้เป็นหนึ่ง ขออภัยค่ะ หนึ่งส่วน sec สอง x เขียนอีกแบบหนึ่งได้เป็น cos สอง x เมื่อเราได้รูปนี้แล้วนะคะ เราก็ลองนำพายส่วนสี่ลงไปแทนในสมการค่ะ จะได้เป็นหนึ่งลบ tan ของพายส่วนสี่ส่วนด้วย cos สองคูณพายส่วนสี่ สองตัดกับสี่ได้ cos จะได้เป็น cos พายส่วนสอง ตรงนี้แทนพายส่วนสี่เราคิดมาแล้วว่าได้หนึ่ง ดังนั้นเมื่อเขียนใหม่ก็จะได้กลายเป็นหนึ่งลบหนึ่งส่วนด้วย cos พายส่วนสอง ซึ่ง cos พายส่วนสองก็คือ cos เก้าสิบ มีค่าเป็นศูนย์นะคะ ก็จะได้เป็นศูนย์ส่วนศูนย์ เดี๋ยวขออนุญาตเขียนตรงนี้ใหม่นะคะ เมื่อเราทำแล้วนะคะ ได้เป็นส่วนศูนย์ ศูนย์ส่วนศูนย์แล้ว เราก็จะสามารถใช้กฎของโลปิตาลได้ค่ะ ซึ่งต่อไปนะคะ เราจะดิฟเศษกับส่วนแยกกันค่ะ ก็จะได้เป็นลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้พายส่วนสี่ ของ หนึ่ง ลบ tan x ส่วนด้วย cos สอง x แล้วก็ diff เลยนะคะ diff มาก็จะได้เป็นลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้พายส่วนสี่ ลบ tan x diff ออกมาได้ลบ sec กำลัง สอง x ส่วนด้วย diff cos ได้ลบ sin แต่นี้เป็นการ diff cos u จะได้เป็นลบ sin u diff u นะคะ ลบ sin เราก็คือลบ sin เราก็คือ x ลบ sin u diff ด้วย u u เราคือ สอง x ก็คือได้เป็น สอง จากนั้น x เอ่อเครื่องหมายลบก็ตัดกันค่ะ เราจะได้เป็นลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้พายส่วนสี่ sec กำลัง สอง x เราสามารถเขียนในรูปของ หนึ่ง ส่วน cos กำลัง สอง x ส่วนด้วย สอง คูณ sin สอง x หลังจากนี้นะคะ เราก็นำพายส่วนสี่ลงไปแทนในสมการค่ะ จะได้เป็น หนึ่ง ส่วน cos กำลังสอง พายส่วนสี่ หารด้วย สอง คูณ sin สอง คูณกับพายส่วนสี่ ตรงนี้ตัดกันได้ จะได้เป็น หนึ่ง cos กำลังสองพายส่วนสี่ ก็ได้เป็น รูทสองส่วนสองทั้งหมดกำลังสอง ส่วนด้วย สอง คูณ sin พายส่วนสองหรือว่า sin เก้าสิบนะคะ ซึ่ง sin เก้าสิบมีค่าเป็น หนึ่ง ตัวนี้นะคะ ก็จะได้เป็น อันนี้เราจะคิดออกมาเป็น สองส่วนสี่เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง ได้เป็น หนึ่ง ส่วนด้วย หนึ่งส่วนสอง หารด้วย สอง คำตอบของเราก็จะออกมาเป็น หนึ่ง ดังนั้นข้อนี้ตอบ หนึ่ง ค่ะ ค่ะในส่วนของข้อสุดท้ายของเรานะคะ เขาบอกว่าลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ของ x บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วน x นะคะ ขั้นตอนแรกเหมือนเดิมเลยค่ะ เราจะนำศูนย์ไปแทนในสมการนะคะ จะได้เป็นศูนย์บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนศูนย์จะได้เป็นหนึ่งยกกำลังหนึ่งส่วนศูนย์มีค่าเป็น infinity จะได้เป็นหนึ่งยกกำลัง infinity นะคะ เมื่อเราได้ฟอร์มนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ เราต้องทำให้มันอยู่ในรูปของศูนย์ส่วนศูนย์หรือว่า infinity ส่วน infinity ค่ะ โดยเวลามีเลขยกกำลังนะคะ เราจะทำโดยการให้ y เท่ากับฟังก์ชันที่อยู่ข้างหลังลิมิตนะคะ ในที่นี้ของเราก็คือ x บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วน x จากนั้นเราก็จะ take ln ใส่ทั้งสองข้างเลยค่ะ จะได้เป็น ln y กับ ln x บวกหนึ่งกำลังหนึ่งส่วน x เมื่อเราใส่ ln แล้วนะคะ เราจะสามารถนำเลขชี้กำลังตกลงมาได้ค่ะ จะได้เป็น ln y เท่ากับ ln x บวกหนึ่งส่วน x จากนั้นเราก็จะ take limit เข้าไปนะคะ จะได้เป็นลิมิตของ x เมื่อเข้าใกล้ศูนย์นะคะของ ln y เท่ากับลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ ln x บวกหนึ่งส่วนด้วย x หลังจากนั้นนะคะ ก้อนนี้นะคะเราก็จะแทนศูนย์เข้าไปเราจะได้เป็น ln ศูนย์บวกหนึ่งส่วนด้วยศูนย์จะได้เท่ากับ ln หนึ่งส่วนศูนย์ซึ่ง ln หนึ่งมีค่าเป็นศูนย์จะได้เป็นศูนย์ส่วนศูนย์เมื่อเป็นศูนย์ส่วนศูนย์แล้วเราสามารถใช้ตามกฎของโลปิตาลได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อได้เป็นศูนย์ส่วนศูนย์แล้วเนี่ย เราก็จะนำก้อนนี้นะคะมาดิฟก็จะได้เป็นลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ดิฟ ln x บวกหนึ่งจะได้เป็นหนึ่งส่วนด้วย x บวกหนึ่งแล้วก็ดิฟ x จะได้เป็นหนึ่งส่วนก้อนนี้นะคะ เราจะนำ ln เนี่ยอ่ะขออภัยค่ะ เราจะนำลิมิตเนี่ยเข้าไปใน ln นะคะ โดยจะได้เป็นแบบนี้ค่ะ จะได้เป็น ln ลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ของ y แล้วเราก็จะนำศูนย์ตรงนี้นะคะ มาแทนค่าในฟังก์ชันนี้ค่ะ จะได้เป็น หนึ่ง ส่วนด้วย ศูนย์ บวก หนึ่ง ส่วน หนึ่ง จะได้เป็น หนึ่ง เราจะเป็น ลอน ลิมิต เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ของ y เท่ากับ หนึ่ง แล้วเราก็จะย้ายข้างลอนไปนะคะ จะได้เป็นลิมิต เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ของ y เมื่อลอนนะคะย้ายข้างมาฝั่งนี้ก็จะได้กลายเป็น e กำลังหนึ่ง แล้วก็ลิมิตของเรานะคะ เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ y ที่เรากำหนดไว้ข้างบนนะคะ เขาบอกว่า y เท่ากับ x บวก หนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังหนึ่งลบ x แล้วก็เอากลับคืนมาค่ะ จะได้เป็นลิมิตของ x บวก หนึ่ง กำลังหนึ่ง ส่วน x เท่ากับ e กำลังหนึ่ง ก็เท่ากับ e เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบ e ค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับตัวอย่างของกฎโลปิตาลนะคะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ